สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำขนมชั้นจากแป้งสำเร็จรูปกันนะคะ เป็นแป้งตาช้างสามเสียนนะคะ อุปกรณ์ก็มีแป้ง1ถุงนะคะ ถุงละ1กิโลค่ะ น้ำตาลทราย1กิโลนะคะ เกลือ1ช้อนชา สีแดงนะคะ แล้วก็ วานิลาค่ะ กะทินะคะ2ลิตรนะคะ สูตรนี้จะใช้กะทิ2ลิตร ขอให้เป็นกะทิสดนะคะ ถ้าเป็นกะทิกล่อง ขนมชั้นจะออกมาแป้งค่อนข้างกระด้างนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ เราตั้งกะทิแล้วก็ใส่น้ำตาล1กิโลลงไปนะคะ เกลือประมาณ1ช้อนชาค่ะ ตั้งไฟแรงได้เลยนะคะ ไม่ต้องให้เดือดนะคะ เราจะตั้งแค่น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลเราละลายหมดแล้วเราก็ดับแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากที่น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะดับแก๊สแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่าน้ำกะทิเขาจะเย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำกะทิเย็นสนิทก่อนนะคะ หลังจากที่เราปล่อยให้น้ำกะทิเย็นแล้วนะคะ เราก็จะใส่วานิลาประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราจะตักแป้งใส่ลงไปทั้งถุงเลยนะคะ ใส่หมดถุงเลยค่ะ ใส่แป้งลงไปแล้วเราจะไม่คนแป้งนะคะ เราจะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาจมลงไปเองนะคะ จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากที่แป้งจมจนหมดแล้วเราถึงค่อยคนแป้งนะคะ เดี๋ยวพอแป้งจมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ หลังจากที่เราผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะแบ่งเป็น2ส่วนในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็จะผสมสีค่ะ เราใส่สีแดงลงไปนะคะ ตัวสีนี้นะคะ ปริมาณที่ใส่แล้วแต่เลยค่ะ ว่าเราต้องการสีเข้มมากหรือเข้มน้อยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ระหว่างช่วงที่เรารอให้แป้งละลายเข้ากันนะคะ เราก็จะตั้งน้ำเอาไว้นึ่งนะคะ ปริมาณของน้ำเศษ3/4ของภาชนะที่เราจะนึ่งนะคะ ตอนที่เราผสมแป้งนะคะ ถ้าแป้งเราเป็นก้อนเป็นเม็ดๆนะคะ เราก็เอากระชอนกรองอีกทีก่อนก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเรานั้นเป็นเม็ดนะคะ เพราะเวลาทำขนมอ่ะถ้ามันเป็นเม็ดๆแล้วแป้งอ่ะมันจะไม่สุกตรงนั้นมันจะแข็งนะคะ และส่วนในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมเราถึงใส่เป็นกลิ่นวานิลาไม่ใช่กลิ่นมะลินะคะ เพราะว่ากลิ่นวานิลาเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปเขาจะหอมกว่านะคะ แล้วถ้าเราใส่มากเกินไปเขาก็จะไม่ขม แต่ถ้าเป็นกลิ่นมะลินะคะ ถ้าเราใส่มากเกินไปเนี่ยเขาจะเหม็นและที่สำคัญตัวขนมของเราจะขมด้วยนะคะ ตัวกลิ่นวานิลาเนี่ยเขาจะหอมแบบ หอมละมุนกว่าค่ะ หอมละมุนกว่าการใช้กลิ่นมะลินะคะสำหรับถาดนะคะ ในคลิปนี้เราจะใช้ถาดไซส์ 12x12 นะคะ ตัวถาดนะคะเราจะทาด้วยน้ำมันพืชนะคะ ที่บริเวณก้นถาดและก็ขอบๆนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมชั้นมันติดนะคะ เวลาที่เราแกะออกนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ น้ำมันไม่ต้องชุ่มมากนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราก็จะเอาถาดไปนึ่งประมาณ3นาทีนะคะให้ก้นถาดเขาร้อนนะคะเวลาที่เราเทแป้งลงไปแป้งจะได้ไม่ตกตะกอนนะคะ สำหรับในคลิปนะคะเราจะใช้ตัวตักก็คือตะบวยตัวนี้นะคะ ตะบวยตัวนี้มันเป็นตะบวยสำหรับตักกาแฟโบราณนะคะจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เขาเอาไว้ตักแป้งเนี่ยเราจะใส่ เต็มตะบวยพอดีเลยนะคะมันจะได้8ชั้นพอดีเลยค่ะสำหรับถาด12 คูณ 12เลยนะคะเราจะไม่ต้องกะตัวแป้งเลยนะคะคือตักแล้วเนี่ย เต็มตะบวยประมาณนี้ค่ะเหลือพื้นที่นิดหน่อย ใส่ลงไปในถาดเนี่ยมันจะได้8ชั้นพอดีเลยคือ8ตะบวย8ชั้นพอดีเลยค่ะจะเต็มถาดพอดีเลยนะคะหลังจากที่เรานึ่งถาด3นาทีแล้วนะคะ เวลาเปิดฝานะคะให้รีบๆเปิดนะคะเพื่อป้องกันน้ำหยดเวลาที่เราจะใส่แป้งทุกครั้งเราจะต้องคนนะคะคนให้ถึงก้นภาชนะหรือก้นหม้อเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะในคลิปเราเราจะใช้เป็นตัวตะบวยตักกาแฟนะคะเพื่อที่ว่าเวลาเราเทลงไปเนี่ยเราจะไม่ร้อนแขนนะคะ เราเทลงไปแล้วเราก็จะปิดฝาเลยค่ะ ชั้นแรกนะคะจะใช้เวลาในการนึ่ง12นาทีนะคะเวลาเติมน้ำเนี่ยเราจะต้องเติมประมาณเศษ3/4ของภาชนะอย่างที่บอกนะคะเพื่อที่ว่าในระหว่างที่เราทำจนครบ8ชั้นหรือเต็มภาชนะเต็มถาดเนี่ยนะคะเราจะได้ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะ หลังจากที่ครบ12นาทีในชั้นแรกแล้วนะคะเราก็จะใส่ชั้นที่2เลยค่ะอย่าลืมคนแป้งนะคะ ในชั้นที่2จนถึงชั้นรองสุดท้ายนะคะเราจะลดเวลาเหลือแค่8นาทีต่อชั้นนะคะและเราจะไปนึ่งชั้นสุดท้ายเนี่ย12นาทีอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่ว่าแป้งจะได้สุกสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จครบ8ชั้นนะคะแต่ในระหว่างนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าน้ำแห้งทำยังไงถ้าสมมุติว่าน้ำมันแห้งลงนะคะ ตอนเวลาที่เราจะเติมน้ำเราต้องรอให้ชั้นที่เรากำลังนึ่งอยู่นั้นสุกก่อนนะคะพอสุกแล้วเราก็เติมน้ำลงไปในปริมาณที่เยอะเลยนะคะเหมือนกับที่เราใส่ในตอนแรกปิดฝารอให้น้ำเดือด รอให้น้ำเดือดพล่านก่อนนะคะเราถึงจะเริ่มนึ่งชั้นต่อไปนะคะไม่อย่างนั้นแล้วขนมเราจะเสียทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าตัวชั้นที่เราเติมน้ำแล้วเราใส่แป้งเลยนั้นจะตกตะกอนแล้วก็แข็งกระด้างมากเลยนะคะตัวนี้เป็นเคล็ดลับที่เพื่อนๆหลายๆคนต้องรู้และหลายๆคนน่าจะประสบปัญหามาแล้วนะคะแต่ใน ในคลิปเนี่ยเราเป็นถาดใหญ่ 12x12 มันเป็นถาดที่ใช้สำหรับทำขายนะคะถ้าเพื่อนๆใช้เป็นพิมพ์เล็กเราจะโหลดเวลาลงในชั้นแรกอาจจะแค่ 7-8 นาทีพอชั้นที่ 2 อาจจะเหลือแค่ 4-5 นาทีนะคะแต่ในการนึ่งนั้นไฟต้องแรงเปิดไฟแรงสุดตลอดเลยนะคะจนกว่าจะจบนะคะน้ำต้องเดือดพล่านตลอดนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะขนมชั้นของเราครบ8ชั้นพอดีเลยนะคะเต็มถาดพอดีเลยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการทำ9ชั้นนะคะก็จะต้องเอาสีเข้มไว้เป็น ชั้นแรกนะคะเพื่อที่ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นสีเข้มเหมือนกันนะคะถ้าหากเพื่อนคนไหนต้องการจะใช้เป็นใบเตยนะคะตอนที่เราแบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ1หม้อคือสีขาวอีก1หม้อที่จะต้องการให้เป็นใบเตยเราก็เอาหม้อนั้นน่ะไปปั่นได้เลยนะคะเอาใบเตยใส่ลงไปแล้วเอาไปใส่เครื่องปั่นนะคะแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางค่ะก็จะได้เป็นขนมชั้นใบเตยแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอให้เย็นแล้วมาตัดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะขนมชั้นของเราหลังจากที่ปล่อยให้ขนมชั้นเย็นแล้วตัดเป็นชิ้นนะคะขนมชั้นเราจะนิ่มนะคะสูตรนี้รับประกันได้เลยค่ะว่านิ่มข้ามวันข้ามคืนนะคะ เอาไปทำขายได้สบายๆเลยค่ะ สีสวย รสชาติดีนะคะ หวังว่าสูตรของเราจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะหัดทำนะคะหรือจะเอาไปประกอบเป็นอาชีพก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ